สวัสดีค่ะเซเลบบ้านนอก from ทุ่งแขมซิตี้ค่ะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำต้มยำปลากันนะคะ ปลาที่จะเอามาทำวันนี้ก็คือปลาเฮากี่ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราเตรียมนะคะ ก็จะมีปลาที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นปลา เฮากี่ กับปลาอาเวนนะคะ คือ สองชนิดปลาสองชนิดนะคะ นี่คือสามีตกมาได้นะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ มะนาว แล้วก็หอม นะคะต้นหัวหอม แล้วก็ เราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก็ใส่พริกลงไปนิดนึง ใส่นิดเดียวนะคะ คือแค่ แค่หั่นใส่เพราะว่า ไม่ใส่เยอะ เพราะว่าคุณสามีไม่กินเผ็ดนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว อันนี้เราจะแบ่งปลาไว้ให้ คุณลูกนะคะ คุณลูกอีกสองตัว ด้วยนะคะ เราแต่ว่าเราจะ เราจะลวก เราจะลวกปลาก่อนเพื่อเอาความคาว ทิ้งความคาวไปก่อนนะคะ เราจะ เราจะลวกให้ให้ให้ความคาวมันหายไปก่อนนะคะ ลวกแป๊บนึง ให้แบบดับคาวเนาะ เสร็จปุ๊บนะคะ อันนี้คือหม้อที่เราจะลวก ปลา ส่วนหม้อนี้คือหม้อที่เราจะทำต้มยำนะคะ ก็เราก็จะใส่ อุปกรณ์ ความอร่อยลงไปนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่ อุ๊ย อย่าไหม้นะ เราก็จะใส่นะคะ ผงนัวตามใจชอบนะคะ ลงไปเลยค่ะ ลงไปสั่วเอากัมสู อัน อะไรอีกอะ แล้วก็น้ำปลานะคะ จริงๆเราไม่ใส่น้ำปลาสิ เราต้องใส่เกลือ เพราะว่าทำปลามันจะคาว ไหนล่ะเกียร์ แหม ผงนัวนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ อันนี้เป็นเกลือฮิมาลายันนะคะ อ่ะใส่น้ำปลา ใส่เกลือ ใส่ผงรสดี แต่อันนี้มันเป็นรสดีรสหมูอะ ได้ไม่ได้เราก็จะใส่นะคะ เราใส่ตามแบบ ปะโถเยอะเกินไปเป้า เอาออกก็ได้สู มันจะหลายล่ำ โอ้อันนี้ก็เอาออกล่ำไปเหมาะ เอาออกล้ำขาวนะคะคุณดิฉันล้ำขาวไปนิดนึง ใส่ไปแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะทางนี้ก็ยังน้ำไม่ไม่เดือดนะคะ นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ มาเบิ่งปลาทางนี้ก่อน อุ้ย นี่คือปลาที่เราจะ เอาหมอกสะดุ้งน้ำห้อนกับพอแล้วเนาะเพราะมันเริ่มสะดุ้งน้ำแล้วนะคะ เราก็จะเอาหัวปลา จ้าเอ ใส่เลยค่ะ เว้น โอ้ย อ่ะเว้นนะคะ ใส่ลงไป หัว หัวปลานี่เราจะ กินเองนะคะเพราะเราแทะเป็นนะคะแมวแทะไม่เป็นนะคะ จ้าเอ๋ นะคะใส่ลงไปค่ะ นะคะอีกตัวหนึ่งหัวปลาเฮากี่ อยู่ใส่นอกนี่ นี่ อันนี้ไม่ใช่นี่หัว นี่หัวอาฮเวน ค่ะกลิ่นคาวปลามันก็จะ ลดลงเนาะ เราจะเอาไว้ให้คุณลูกเรานะคะสักสองสามตอนนะคะ สำหรับปลา ที่เราจะเอาไว้ให้คุณลูกเรานะคะ สองสามตอนพอนะคะคุณ นอกนั้นมนุษย์จะกินนะคะ นะคะ ก็ต้มค่ะ คลุกเคล้ากับ เครื่องแกงนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะใส่ผักที่เราเตรียมไว้ก็จะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ ถ้ามีแต่ว่าอีฉันไม่มีต้นหอมผักชีดิฉันก็จะใส่แค่ผักชีใบเลื่อยกับใบกะเพรานะคะ แค่นี้ก็ค่ะ พอเราใส่มะเขือเทศกับหอมลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมเปรย์นะคะ ภาษากลางเรียกเรียกผักใบเลื่อยเนาะ หรือผักชีฝรั่ง แต่ที่บ้านเรียกหอมเปอร์นะคะ ภาษาอีสานเรียกหอมเปรย์ใส่เข้าไปค่ะ ใส่มันลงไป ดิฉันจะเหลือไว้นิดนึงนะคะ เหลือไว้ต้นหนึ่งดิฉันจะเหลือไว้ทำก้อยขนมจีนค่ะ เพราะดิฉันมักกินก้อยขนมจีนนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ ก็บีบมะนาวค่ะ โอ้พอละไปใส่หลายเดี๋ยวมันจะส้มล่ำค่ะ ชิมรสชาติค่ะอืมก็ลำอะละนะคะอือหือจวดจัดค่ะ เหมาะอยู่นะคะทำน้ำหอมน้อยกันสูสำหรับเรานะคะ คนไทยมันก็จะมันรสชาติอย่างเงี้ยมันโอเคแล้วแหละ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็คือต้องเผ็ดเนาะคุณเนาะแต่สำหรับฝรั่งอะโอเคแล้ว โอเค อย่างนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเซเลบบ้านนอก from ทุ่งแขมซิตี้นะคะ ก็ลุ้นกันค่ะว่าคลิปหน้าเซเลบจะลงอะไรเนาะ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย